สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกคนเลยนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมการแจก รองเท้านะครับ วันนี้เราแจกเป็น Dunk Low Panda นะครับ เป็นรองเท้ายอดฮิต ขายดีมากนะครับของที่ร้าน วันนี้ก็มาแจกให้กับคุณลูกค้านะครับหนึ่งรางวัลนะครับ ผู้โชคดี วันนี้จะเป็นใครก็ ต้องรอติดตามนะครับ วันนี้มาลุ้นไปพร้อมกันนะครับ ลูกค้าเข้ามาแล้วนะครับ ผมรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจด้วยนะครับ สวัสดีครับ พี่ Morning Moon นะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้มีสามคนแล้วนะครับ ก็รอให้ลูกค้าเข้ามาก่อนนะครับ เดี๋ยวเรา จะมาเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้ผมได้ปริ้นรายชื่อแล้วนะครับ นี่ก็คือรายชื่อของคุณลูกค้านะครับ ประมาณห้าสิบ เจ็ดคนนะครับ ขอบคุณมากๆที่ให้ความสนใจนะครับ อันนี้มีลูกค้าที่ ร่วมกิจกรรมเยอะมากนะครับ สวัสดีครับ พี่พลาทิพย์ฮัลโหล พี่ภัทรชัย สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้มาแจกรองเท้านะครับ อันนี้เป็นงานสุดเลย Dunk Low Panda นะครับ เป็นสินค้าที่ขายดีมากนะครับ นี่เป็นงานสุดเลยมูลค่า สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ รับไปเลย หนึ่งรางวัลนะครับ สวัสดีครับพี่ยาแมนด้านะครับ ตอนนี้เก้าคนแล้วนะครับ ก็ รอลูกค้าเข้ามาก่อนนะครับ สวัสดีครับพี่คุโรคาวะนะครับ สวัสดีนะครับ ก็ให้สักสิบ สิบคนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม ตัดนะครับ เป็นรายชื่อ นะครับนี่ผมได้ปริ้นมาแล้ว เดี๋ยวเราจะตัดไปพร้อมๆกันเลยนะครับ แต่ผมระหว่างนี้ผมจะตัดรอนะครับ ระหว่างนี้ ผมจะตัดรอนะครับ ระหว่างรอลูกค้าเข้ามานะครับ ระหว่างรอลูกค้าเข้ามานะครับ ขั้นตอนนี้ก็ใช้เวลาสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตอันนี้เถิบไปอีก ขั้นตอนนี้ใช้เวลาสักหน่อย สวัสดีครับ ทุกคนนะครับ ขั้นตอนนี้ใช้เวลาสักหน่อย ลูกค้าสามารถหาอะไรดูไปก่อนได้นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดก่อน ตัดรายชื่อก่อนนะครับ ไม่ถนัดเท่าไหร่อ่ะ <coughs> เดี๋ยวผมจะ ขออนุญาตนะครับ ไว้ ฝั่งนี้แล้วกัน ขออนุญาตตัดก่อนนะครับ วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากครับ ตื่นเต้นมากนะครับ ที่ได้แจกคู่นี้นะครับ แล้วเป็นงานสุดด้วยนะครับ เป็นงานสุดด้วย แพนด้าเนี่ยขายดีมากเลยนะครับ เวลาของเข้าเนี่ย ก็จะมีคู่นี้มาตลอดนะครับแพนด้า ตอนนี้สิบคนแล้วนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมอ่านเม้นต์สักครู่นะครับ พี่ พี พี เอ็ม สวัสดีครับอ่าตอนนี้หาอะไรดูไปก่อนได้ครับ ขออนุญาตใช้เวลาในการตัด และพับประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีได้ครับ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะครับ ในคืนนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับ มาลุ้นกัน ตื่นเต้นมากนะครับ กิจกรรมนี้เราแจกทุกเดือนนะครับ กิจกรรมนี้เราแจกให้ทุกเดือน สำหรับเดือนนี้เป็นวันเกิดแอดมินนะครับ เดือนนี้เป็นวันเกิดแอดมิน ผมก็รู้สึกดีใจมากครับ ขอบคุณทุกๆคำอวยพรนะครับ ขอบคุณลูกค้ามากๆ ที่อวยพรให้นะครับ แล้วก็รองเท้าคู่นี้นะครับ ก็แทนคำขอบคุณนะครับ ที่คอยสนับสนุนแล้วก็เคียงข้างผมมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะครับอ่าโอเค อันนี้ว่างเดี๋ยวผมจะตัดออกก่อน <coughs> สวัสดีครับ พี่ณัฐพงศ์ เอช บี ดี นะครับขอบคุณนะครับ พี่อนัทสวัสดีครับ พี่ณัฐพงศ์สวัสดีนะครับ พี่พิชัย พี่นิวไมเวิลนะครับ สวัสดีครับ พี่มาร์คสวัสดีครับ ทุกๆคนเลยนะครับ สวัสดี ตอนนี้ ยี่สิบ คนแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ การแจกรองเท้านะครับ ขอบคุณทุกๆคำอวยพรนะครับ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณลูกค้าทุกคนนะครับ แทนคำขอบคุณนะครับ สำหรับรองเท้า สัปดาห์นี้เป็นแพนด้านะครับเอ่อไม่ใช่ เดือนนี้เป็นแพนด้านะครับ เดือนหน้าจะเป็นคู่ไหนนะครับ ต้องร่วมสนุกกันอีกนะครับสำหรับลูกค้าของผมนะครับ รายชื่อในวันนี้นะครับทั้งหมด ประมาณห้าสิบเจ็ดคน วันเกิดแอด ขอให้ผมโชคดีนะครับได้เลยครับขอให้ โชคดีทุกๆคนพี่คมกิจสวัสดีครับ พี่อนัทของเข้าอีกวันไหนครับผู้เอ่อน่าจะพรุ่งนี้ครับประมาณเป็นเสื้อผ้านะครับ โฟมลายงานสุด <coughs> งานสุด หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ครับ ชื่อผมเกิดท้ายสุดโอเคครับถ้าเอ่อ ถ้าใครคอมเมนต์นะครับผมจะยึดตามในคอมเมนต์ถ้าใครคอมเมนต์ก็มีรายชื่อแน่นอน ผมตรวจสอบอย่างดีไม่ไม่มีตกหล่นแน่นอนนะครับไม่มีตกหล่นแน่นอน ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมสนุก ดีใจ ที่ผมได้คู่นี้นะครับมโนแป๊บ ยังครับมาลุ้นกันต่อนะครับ เอาครับใช่ไหม
อ๋อได้ค่ะ
ขอเวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีในการพับนะครับ สวัสดีครับ Happy Birthday พี่สุวิทย์สวัสดีครับพี่ริวสวัสดีครับ
เฮ้ยต้องเอาไว้อย่างนี้ไหม
ครับได้ครับ อขออนุญาตพับประมาณห้านาที น่าจะถึงนะครับ ยี่สิบห้าคนแล้วนะครับขอบคุณมากๆนะครับ ถ้าได้เลือกไซส์ได้ไหมครับได้ครับมีลูกค้าถามทักเข้ามาอยู่ครับว่าที่แจกเป็นไซส์ไหนที่ผมแจกวันนี้นะครับเป็นไซส์สี่สิบสี่นะครับ ในกรณีที่คุณลูกค้าเป็นผู้โชคดีได้นะครับแล้วใส่ไซส์อื่นนะครับผมก็จะ สั่งไซส์อื่นให้นะครับ หรือว่าจะรับเป็นคู่นี้เลยก็ได้ครับสามารถที่จะไป ให้เพื่อน พี่น้องหรือครอบครัวได้ครับ ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้
ฮะ
ตรงนี้ก็ได้
ไก่เลย
เอาไปให้พี่เพื่อน หรือคนในครอบครัวได้หรืออาจจะเอาไปขายก็ได้นะครับก็มูลค่าอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สำหรับแพนด้าคู่นี้นะครับเป็นงานสุดของที่ร้านเลยขายดีมากครับคู่นี้ขายดีมากรอบก่อนกว่าจะได้ผู้โชคดีใช่ครับรอบก่อนรอบก่อนก็ลุ้นนะครับรอบก่อนลิ้นพัน สวัสดีครับพี่ จิรชัยนะครับ ถ้าอ่านตกหล่นอะไรก็ขออภัยนะครับสามารถคอมเมนต์ได้นะครับ <coughs> กติกาของเราก็เหมือนเดิมครับให้คุณลูกค้าเป็นคนเลือกนะครับ ผมจะไม่ใช่เป็นคนเลือกเองนะครับ ในรอบแรกผมจะเน้นไปที่คนสุดท้ายนะครับรายชื่อสุดท้ายจะได้ไปนะครับ แต่คุณต้องอยู่ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ ถึงจะเป็นผู้โชคดีไป แต่ผมจะชี้แจงอีกรอบนึงนะครับใน ก่อนจะเล่นเดี๋ยวชี้แจงอีกรอบนึงนะครับ ถ้าไม่ได้อยู่ผมจะจับใหม่ด้วยตัวของผมเองนะครับ พี่ลาลันจางสวัสดีครับ Happy Birthday ขอบคุณมากครับขอบคุณ ทุกๆคอมเมนต์นะครับทุก คำอวยพรนะครับ รู้สึกดีใจมาก นะครับ ลูกค้าทุกคนน่ารักมากนะครับ โอเค
คนดูเยอะไหม
ยี่สิบกว่าคนนะครับ
อืม
ถ้าไม่ว่างไม่เป็นไรนะครับ ถ้าใครที่มาดูใหม่นะครับยังไม่เคยเป็นลูกค้าของเรานะครับก็ สามารถสั่งซื้อสินค้าได้ แค่นี้คุณก็มีสิทธิ์ที่จะลุ้นรับ นะครับไม่ว่าจะเป็นรองเท้า หรือว่าของแจกอื่นๆนะครับ ถุงเท้าเนี่ยผมก็จะแจกแบบ มีแจกบ้างนะครับ แต่ว่าเดือนนี้เป็นรางวัลใหญ่นะครับ ก็ ผมขอมอบให้ลูกค้าของผมนะครับที่คอยสนับสนุน ผมมาโดยตลอดนะครับ ก็เป็นรางวัลใหญ่เลย นะครับก็เลือกที่จะเป็นแพนด้านะครับเพราะว่าทุกคน น่าจะชอบนะครับเพราะว่าก็เป็นรองเท้าที่ใส่ง่ายครับ สำหรับวันนี้แจกเป็นไซส์สี่สิบสี่นะครับไซส์อื่น ผมจะสั่งให้นะครับในกรณีที่เป็น ผู้โชคดีนะครับหรือจะรับคู่นี้ไปก็ได้
อืมอืมอืม พรุ่งนี้คือพักของผมนะสิ ปีนไปปีนมา
ครับดีๆนะครับ
ปีนไปปีนมาอยู่
อ่า นี่นะครับ งานสุดเลย กล่อง มีกล่องให้ด้วยนะครับ โอเคครับในขั้นตอนนี้ก็ขอเวลาอีกสักแป๊บหนึ่งครับ ขอเวลาอีกสักแป๊บหนึ่ง
ไม่นานนะคะประมาณสองชั่วโมง
หนึ่งนาทีก็พอ ขอเวลาสักครู่นะครับ ผมก็จะแจกเรื่อยๆอยู่นะครับผมว่าผมจะจัดกิจกรรมแบบนี้ทุกเดือนถ้าเป็น รางวัลใหญ่เราจัดทุกเดือนนะครับถ้าเป็นของแจกเราก็จะมี แจกกันอยู่ช่วงท้ายของ การรีวิวสินค้านะครับ ก็จะแจกเป็นพวกถุงเท้า นะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับก็ แทนคำขอบคุณนะครับที่ติดตาม
ดูเล็บแอดมินไปบางๆก่อน
อ่าโอเคยี่สิบเจ็ดคนแล้วก็ขอบคุณมากครับที่ให้ความสนใจนะครับ ใกล้ใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาบอกกติกากันนะครับ
เหมือนรอบที่แล้วเป็นสไลด์ที่แจกนะใช่
ใช่ครับรอบสไลด์เออรอบรอบสไลด์รอบที่แล้วเป็น Yeezy Slide ครับที่แจกไปรอบนี้มีมูลค่า มากกว่าอีกนะครับเนื่องใน เดือนเกิดของแอดมินนะครับ โอเคครับเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเอารองเท้ามาไว้ฝั่งนี้ อ่ะ ประมาณนี้ได้ไหมครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับอันนี้ก็เป็นรายชื่อทั้งหมดประมาณห้าสิบเจ็ดคนนะครับ กติกาเหมือนเดิมครับผมจะ ให้ทุกคนเป็นคนเลือกครับผมจะแบ่งอันนี้สมมุตินะครับผมจะแบ่งเป็นฝั่งซ้ายกับขวานะครับ ให้ลูกค้าทุกคนคอมเมนต์นะครับฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาถ้าเลือกฝั่งนั้นมากกว่า นะครับ ถ้าเลือกฝั่งนั้นมากกว่าผมจะยึดฝั่งนั้นไว้เลยนะครับแล้วฝั่งที่ไม่เลือกตัดออกไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะได้ผู้โชคดีเพียงใบเดียวไปซิ่งกันหมดรอบที่แล้ว
พี่มาจัง
อ๋อรอบที่แล้วพี่มาร์ค พี่มาร์คไม่ได้ไปซิ่งกับเขาเลย
ที่ที่เป็นไอ้
พี่นันล้อซิ่งพี่นันล้อซิ่งนะครับ เป็นแกนนำ รอบที่แล้วนะครับ อ่ารอบนี้จะเป็น ขวายังครับอันนี้ทำให้ดูนะครับตัดไปเรื่อยๆจนกว่าจะเหลือใบเดียว ก็คือผู้โชคดีนะครับ จะต้องอยู่ในไลฟ์เท่านั้นนะครับในกรณีที่ผมเปิดออกมาแล้ว ไม่อยู่นะครับผมจะจับ จับต่อนะครับด้วยตัวของแอดมินเองนะครับคือจับแล้วเปิดออกมาเลยถ้าใครอยู่ก็คือ ผู้โชคดีได้รับไปเลยนะครับโอเคนะครับเข้าใจตรงกันนะครับ เราจะเริ่มกันแล้วนะครับ
แล้วเขาอันนี้นะ เขาให้สัญญาณเลยครับ
อ่าเดี๋ยวแอดมินขอให้สัญญาณก่อนนะครับ
หลังเอาหลังคอมเมนต์นะคะ
เอาหลังคอมเมนต์ละกันนะครับเดือน นี้ก็เดือนเกิดผมสุขสันต์วันเกิดนะครับอ่าเริ่ม เอาเริ่มเลยยังไม่ได้อะไรเลยเนี่ย อ่ะผมจะแยกเลยครับ ผมจะแยกเลยครับอ่าน้องช่วยช่วยดูให้หน่อยนะ
ครับ
ประมาณสักสาม สี่คอมเมนต์ก่อน
ห้าเหมือนเดิมก็ได้เหมือนเดิมก็แล้วกันคนเยอะอยู่
อ่าฮะ โอเค
พี่รันขวาหนึ่งซ้ายหนึ่งขวาสองซ้ายสอง
ใจเย็นยังซ้ายขวาขวาซ้าย
ขวามาสี่
ขาวเอ้ยขวา พี่รันจัง
ขวาอาปิด
อ่ะส่วนมากคอมเมนต์ไปที่ฝั่งขวานะครับ
ใช่ครับ
ส่วนมากคอมเมนต์ไปที่ฝั่งขวาก็คือฝั่งนี้นะครับ อ่าทางซ้ายผมจะทำการตัดออกเลยนะครับฝั่งซ้ายขออนุญาตนะครับตัดออกเลย โอเค ครึ่งครึ่งเลยนะครับ อ่ะรอสัญญาณแอดมินก่อนนะครับรอสัญญาณแอดมินก่อน เดี๋ยวช่วยกันเลือกนะครับผมจะ ให้คุณลูกค้าเป็นคนเลือก เองนะครับ คนๆก่อนนะครับอ่า โอเคครับ เริ่มได้เลยครับ ใต้คอมเมนต์นะครับ
ขวาหนึ่งซ้ายหนึ่ง
พี่นวัดฝั่งขวาพี่มาร์ค
ขวาซ้าย
ฝั่งซ้ายพี่รันจังฝั่งซ้ายนะครับ พี่เลโอขวา
สอง
ซ้ายพี่โคมกีดสุภวิทย์พี่สุภวิทย์ซ้ายนะครับ
ซ้ายสาม สี่
อ่ะส่วนมาก
ซ้ายห้าครับ
เลือกส่วนมากจะไปเลือกทางซ้ายนะครับทางซ้ายถึงก่อนนะครับถึงห้าก่อนนะครับเพราะงั้นฝั่งขวาผมจะตัดออกนะครับ โอเคตัดออกไว้ตรงนี้ เริ่มใกล้เข้ามาแล้วครับผู้โชคดีของเรา ตัวเลือกเริ่มเหลือน้อยแล้วนะครับ อ่า คนไปเรื่อยๆครับ โอเค
หลังคอมเมนต์
หลังคอมเมนต์นะครับ โอเคนะครับถ้าพร้อมแล้ว เริ่มได้เลยครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เลยเลือก ชื่อตัวเองว่าเรียบร้อย ยังไม่มีใครรู้เลยนะครับตอนนี้
อ่าขวามาหนึ่ง
ก็รอลุ้นไปพร้อมกันเลยนะครับ ขวาสองแล้วนะครับได้สองคะแนนแล้วสามคะแนนแล้วครับฝั่งขวา ซ้ายหนึ่งพี่กองผมฝั่งซ้ายพี่จิรชัยฝั่งซ้ายนะครับ
ขวาสี่ ขวาห้า
พี่นวัดขวานะครับพี่เดียวขวาเรียบเรียบร้อยครับฝั่งขวานะครับชนะไปนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายผมจะตัดออกนะครับ โอเคครับตอนนี้เหลือ เหลือแปดนะครับ ก็ฝั่งละสี่นะ ขอพับดีๆก่อนนะครับอ่า โอเคนะครับ คนๆก่อนนะครับ แบ่งฝั่งละสี่นะครับโอเคนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เลยครับ พี่นวัดฝั่งขวา สามารถคอมเมนต์ได้ทุกคนเลยนะครับ ผมจะให้ลูกค้าเป็นคนเลือกนะครับสวัสดีทั้งหมดสามสิบคนนะครับตอนนี้สามสิบคนแล้ว
ซ้ายหนึ่ง ซ้ายสอง ซ้ายสาม
ซ้ายสาม
ขวาสอง
ซ้ายนำแล้วนะครับตอนนี้
สี่
ขวาตามมาติดๆครับ
สาม ขวาสี่
พี่มาร์คฝั่งขวาใช่ไหม
ขวาเอาขวาปิดครับ
ขวา ขวาถึงก่อนนะครับตอนนี้ที่สูสีกันนะแต่ว่าจบที่ฝั่งขวานะครับ
อืม
อ่าฝั่งขวาได้นะครับ เพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายผมจะตัดออกเลย ตอนนี้เหลือตัวเลือกแค่สี่คนนะครับ ตอนนี้ผมลุ้นมากเลย ตอนนี้ผมลุ้นมาก พับก่อน ลุ้นมากครับ ตื่นเต้นมากผมก็ว่าคิดว่าทุกคนน่าจะ ตื่นเต้นเหมือนกันกับผมนะครับ อ่ะโอเค โอเคครับอ่ะ สี่คนสุดท้ายครับ เหลือแต่คนที่ไม่อยู่ ก็ลุ้นกันเอาเองนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเริ่มได้เลยครับ
ขวาหนึ่ง ซ้ายหนึ่ง
พี่คมกิจฝั่งขวาพี่มาขวายาวๆพี่มาขวาตลอด
ห้า
พี่นวัดซ้ายนะครับพี่ก้องภพฝั่ง
ขวาสาม ขวาสี
ขวานะครับ
่
พี่ก๊อต
ซ้ายสอง
ซ้ายพี่รันฝั่งขวาอ่าขวาเรียบร้อยครับ
ขวาห้าปิดครับ
ขวาชนะถึงก่อนนะครับอ่า
เลือกผักที่มีชื่อผม
โอเคครับผมจะตัดฝั่งซ้ายออกเรียบร้อยอ่ะรอบชิงชนะเลิศครับรอบนี้คือรอบชิงชนะเลิศนะครับ เหลือสองคนสุดท้ายนะครับ สองคนสุดท้าย หนึ่งในสองคนนี้นะครับ คือผู้โชคดีที่ได้รับ รองเท้า Dunk Low Panda คู่นี้ไปนะครับคู่นี้มีมูลค่า สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะเป็นงานสุดเลย นะครับ จะคือใครนะครับมาลุ้นกันได้เลย ขวาร้ายไปขวานี่แหละ ขวาตลอดเลยใช่ไหมครับพี่มาร์คซ้ายพี่พลาทิพย์อย่าพึ่งนะครับรอบชิงนะครับ
ขวาหนึ่ง
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เลยครับ
ขวาส
ขวาก็ขวาอ่ะส่วนมากก็ไปทางขวาเลยนะครับมาลุ้นกันครับรอบนี้คือลุ้นมากนะครับรอบนี้คือตัดสินแล้วว่าใครจะได้ไปนะครับ
ซ้ายหนึ่ง แจ้งด้วยนะว่าต้องอยู่ด้วยนะคะ
อ่าผมแจ้งก่อนนะครับต้องคุณต้องอยู่ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ
ซ้ายสอง
คุณถึงจะได้ไปนะครับเดี๋ยวให้แอดมินนับให้นะครับ
ขวา สี่ ขวาห้าปิดที่
ขวาห้าอ่ะส่วนมากจะเป็นฝั่งขวาอีกแล้วฝั่งขวานะครับก็คือผู้ที่ได้รับเลือกจากลูกค้าส่วนมากนะครับอ่ะฝั่งซ้ายก็ตัดออกไปนะครับอ่าก็จะเหลือใบเดียวก็คือผู้โชคดีของวันนี้นะครับที่ได้รับรองเท้าเอ่อแพนด้านะครับ
ที่มาร์คบอกไม่อยู่
ไม่อยู่เชื่อผมอ่ะเดี๋ยวผมจะแกะเลยนะครับผู้โชคดีในวันนี้ที่ได้รับรองเท้า Dunk Low Panda คู่นี้ไปก็คือ
ดังดัง
พี่
ดัง
พี่ชัยธวัฒน์แบงค์อ่ายินดีด้วยนะครับพี่ชัยธวัฒน์แบงค์นะครับยินดีด้วยนะครับก็คือผู้โชคดีที่ได้รับรองเท้าแพนด้าไปนะครับ Dunk Low Panda ในค่ำคืนนี้ไปนะครับอยู่ไหมครับพี่ลันจังบอกไม่อยู่จับไม่ <laughs> เอาอีกแล้วไม่อยู่เชื่อผมเอาอีกแล้วครับอ่าก็ขอลุ้นให้อยู่นะครับเพื่อที่จะได้ไปนะครับอ่าอยู่ไหมครับถ้าอยู่พิมพ์อยู่เลยนะครับถ้าไม่อยู่ผมจะจับด้วยตัวของผมเองนะครับอีกหนึ่งรอบนะครับอ่าแอดมินนับถอยหลังเลยครับห้าสี่สามสองหนึ่งไม่อยู่นะครับอ่ะโอเคพี่ชนวัฒน์แบงค์น่าเสียดายมากครับไม่อยู่อ่ะโอเคนะครับไม่เป็นไรครับอ่าเดี๋ยวผมจะทำการจับใหม่ทั้งหมดครับด้วยตัวของผมเองนะครับรอบนี้จะจับใหม่ด้วยแอดมินเองนะครับ
เราบอกสาธุเก้าเก้า
มีชื่อผมไหมครับในกองนั้นถ้าคอมเมนต์ก็คือมีชื่อนะครับผมว่าไม่อยู่ครับอ่ะถือว่าผ่านไปแล้วนะครับโอเคครับอ่ะผมจะจับใหม่จนกว่าจะเจอผู้โชคดีนะครับที่อยู่ในไลฟ์นี้โอเคนะครับอ่ะผมจะจับเองเลยนะครับสาธุเก้าเก้าอ่ะขอให้ทุกคนโชคดีนะครับพี่พี่ชื่อผมไหมในกองนั้นถ้าคอมเมนต์ก็จะมีครับผมจะยึดตามในคอมเมนต์ที่ในโพสต์นั้นที่เป็นกิจกรรมนะครับอ่าผมจะหลับตาจับนะครับ โอเคผมได้มาแล้วครับ ผมได้มาแล้วหนึ่งใบ ผู้โชคดีนะครับ ผมขอให้อยู่ ในไลน์นี้นะครับเพื่อที่จะได้ไปนะครับ ลุ้นรับไป พี่ อะตอมอะตอมครับยินดีด้วยนะครับ พี่อะตอมได้ไปนะครับ รองเท้า Dunk Low Panda นะครับ มูลค่า สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ไปเลยนะครับ พี่อะตอมอยู่ไหมครับ ถ้าอยู่พิมพ์อยู่เลยนะครับ โชคดีมากนะครับก็ยินดีมาก ผ่านผ่านอีกแล้ว
คนเชียร์
อ่าพี่อะตอมนะครับได้นะครับ
คนเชียร์นี่อยู่
อยู่ไหม
อยู่
อ่าอยู่นะครับ เย่อ่าพี่อะตอมได้ครับ รอบนี้ไวมากนะครับอ่าโอเคพี่อะตอมอยู่นะครับพี่อะตอมอะตอมอ่า
คนเชียร์ไม่อยู่เต็มเลยแต่พี่อะตอมบอกอยู่ครับ
อ่าโอเคครับอ่า ทุกคนก็ไม่ต้องเสียใจนะครับกิจกรรมแบบนี้ผมจัดบ่อยอยู่นะครับทุกเดือน โอเคครับ อ่ายินดีด้วยนะครับสำหรับ ของรางวัลในวันนี้นะครับ สวยมากครับพี่อะตอมใส่ไซส์ไหนครับ อยู่เฉย <laughs> แต่ละคนคือเอ่อภาวนาให้ไม่อยู่นะครับจนกว่าจะถึงชื่อตัวเองก็ภาวนาให้อยู่ อ่าโอเคนะครับก็ได้ไปครับ ไซส์สี่สิบสี่นะครับถ้าพี่อะตอมใส่ไซส์ไหนก็ แจ้งได้ครับ ผมอดซะงั้น โอ้พี่ณัฐพงษ์ได้ ทุกรอบนะพี่ณัฐพงษ์ดูไลฟ์ผมได้ทุกรอบแน่นอน
โหแล้วเป๊ะด้วยใส่สี่สิบสี่
สี่สิบสี่ใช่ไหมครับอ่ะได้ไปเลย ได้ไปเลยครับอ่ายินดีด้วยครับก็ขอบคุณนะครับทุกๆคน ที่มาร่วมสนุกกันนะครับ ขอบคุณก็ของรางวัลในวันนี้นะครับก็ แทนคำขอบคุณที่ทุกคนสนับสนุนผมมาโดยตลอดนะครับขอบคุณมากๆเลย นะครับเดือนหน้าผมจะแจกเป็นอะไรต้องติดตามนะครับโชคดีมากผมยินดีด้วยครับแยกย้ายแยกย้าย ทำสังฆสังฆทานก่อน รอบหน้าว่าการได้เลยครับ ดีใจด้วยครับยินดีด้วยครับโอ้โหทุกคนก็ร่วมยินดีกันนะครับก็โชคดีมาก โอเคเลยนะครับ นี่นะครับกล่อง ไซส์สี่สิบสี่พอดีเลย โอเคครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ การแจกในวันนี้ นะครับ ลูกค้ามีอะไรเพิ่มเติมนะครับสามารถคอมเมนต์ได้นะครับ สามารถคอมเมนต์ได้พูดคุยอะไรกันได้หมดนะครับอยากสอบถามอะไรสอบถามได้หมดนะครับ วันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับรู้สึกว่าจะจบไวกว่ารอบก่อนนะครับรอบก่อนคือหลายคนมากกว่าจะเจอผู้โชคดี ก็คือหลังจากที่รอบที่แล้วก็คือ อดมาหลายคนรอบนี้ก็คือแบบต้องดูต้องมาดูต้องมาอยู่ในไลฟ์นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากๆครับทุกคนนะครับฝันดีทุกคนนะครับเดี๋ยวรอบหน้าผมอาจจะแจกเป็น ยังยังไม่บอกดีกว่า เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับเดี๋ยวผมจะ บอกอีกที นะครับ โอเคครับก็จบแล้วนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมขอบคุณนะครับขอขอบคุณลูกค้า ของผมทุกๆคนที่มาร่วมสนุกนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่อวยพร ในวันเกิดนะครับขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ผมรู้สึกดีใจมาก ที่ทุกคนอยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอดนะครับกิจกรรมแบบนี้ผมจัดขึ้นทุกๆเดือนเพื่อเป็นการขอบคุณลูกค้าของผมนะครับ ที่สนับสนุนผมมาโดยตลอดนะครับสำหรับคืนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในรอบหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ